ไอ้น้อยจะเช็คเอาท์ออกแล้วจ้า จะเช็คเอาท์ออกแล้ว แม่มากก็เลยจะมากระโดดน้ำน้อยนึง เนี่ยจะออกไปตรงนี้จะกระโดดน้ำ กำลังแพ็คของ แพ็คอะไรอยู่จ้ะ ชอบตรงชั้นล่างตรง ห้องนอนนี่แหละ ชอบอะไรเพราะว่ามันเห็น วิวงามจ้ะ เห็นไหม วิวทะเลโอ้ วิวสระว่ายน้ำ อีเลียนากับเอมม่าไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย อืม โอ้ย จะไม่ท่วมหัวเลยพี่น้อง ยิ่งสูงสูงอยู่เนาะ โอ้ ถึงจักรแล้เลยจ้ะ เซ็กซี่ไหมจ๊ะชุดว่ายน้ำบิกินี่จ้ะ <laughs> พูดอะไรวะพี่น้องฮาวายบอกอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าบิกินี่นะพี่เข็มเขาเรียกว่าเป็นชุดว่ายน้ำคนแก่ที่แบบว่ารัดพุงแบบปิดพุงอย่างดีมีกระโปรงเป็นกางเกงมีกระโปรงอะไรเงี้ยวันพีซ <laughs> เพิ่งได้แช่กับลูก เอมม่าไปเอาแว่นตาแม่เอมม่าซื้อแว่นตาให้เมื่อวานแล้วลืมเอาลงมาอยู่ในกระเป๋าเอามาแล้วแต่ไม่ได้เอาลงมาสระว่ายน้ำเพิ่นก็เลยไปเอาจ้ะเนี่ยชอบสะพานตรงนี้มากมากพี่น้องเออมันเหมือนแบบ เราอยู่ใน ในอะไรนะ ในเรือนักรบก็ไม่ใช่เนาะเหมือนเราจะแบบถ่ายพรีวิดดิ้งอ่ะเดินไปบนสะพานเลยโอ้ยไม่ได้ชวนคุณสามาถ่ายพรีวิดดิ้งเดินบนสะพานนะจ๊ะ เออ อีเลียนารอเอ็มม่าอยู่ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเข้าห้องน้ำแล้วก็ ขึ้นไปฉี่ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> อันนี้ก็จะมีสไลเดอร์สไลเดอร์ให้เด็กน้อยจ้ะตรงเนี้ยจะมีสไลเดอร์ให้เด็กน้อยโอ้ยคนอีเลียนาอัส ตรงนี้ฝรั่งจะชอบมังมุมนะมันจะเป็นน้ำตกจ้ะพี่น้องมันจะมีน้ำตกอยู่
ใครสนใจคอนโด
เอ็มมามา
สไตล์รีสอร์ทในราคาสองล้านเก้าแสนได้จ้าเบาๆแม่มากก็อยากได้อยู่แต่รอให้ได้เงิน YouTube ก่อนจ้า
ตรงนี้เอ็มมาอีเลียนาบอกว่า อันนี้สปาเท้าได้จ้ะมันจะเป็นเหมือนหินหินทรายนะใครมีแบบส้นเท้าแตกเอามาสปาข้างล่างได้บริยินบริยินมาพี่ อันนี้อีเลียนาบอกว่าน้ำจะเย็นน้อยนึง อืม โอ้ แม่ง <laughs> อย่าโอ้ยนะเห็นไหมเปียกแล้วนะเลี้ยเนี่ย มันเปียกแล้วกล้องไปเนี้ยใส่กล้องเปียกเลยพี่น้องไม่ใช่เป็นไรขี้เกียจเช็ดหน้ากล้องอ่ะโอ้ยอีเลียนาเนี่ย
Vi kan gå inn i der og så sitte der.
อ่ะไปไป เลี้ย ยะ เอ็มมาเพิ่งมาเอ็มมา
Inni der eller noe sånt.
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
Der da?
อย่า โอ้สุดๆเขาจะหั่นตะมัดยังไงเอาอาหารไปแล้วอ๋อ ไปให้เขากินอาหาร เอาเลี้ยวออกให้น้องหน่อยออกให้เอ็มม่าหน่อย
Det må jeg runde da.
ตรงนี้ เนี่ยห้องนอนไอ้น้อย อันเนี้ยห้องไอ้น้อยแบบแม่แม่เอ็มม่าไม่ชอบเลย อันนี้ก็จะพังแล้วก็โอเคไม่เป็นไรไม่เกี่ยวกันแต่หมายถึงว่าตรงมุมเนี้ยมันจะไม่ค่อยสวยแม่เอ็มม่าชอบห้องทางโน้น คือได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลานะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นจากุจิ นี่ อืมเอ็มม่ากับอีเลียนา
นี่ไอ้น้อยจะเช็คเอาท์ห้องจาก จอมเทียนจะไป กรุงเทพแล้วได้จ้ะอืมแม่มาก็จะมาถ่ายทำคุณแม่ลูกสามก่อนคนนี้ถ่ายทำอันนี้ไอ้น้อยบอกว่ากินทุเรียนช่วยหน่อยให้มันหมดว่าสั่นอันนี้ก็มะม่วง มะม่วงซื้อมาจากสวนจตุจักรจ้ะจากตลาดนัดจตุจักรเนาะของแม่เอมม่ากินยังไม่หมด อืม อันนั้นหลานสาวลูกไอ้น้อยก็แพ็คของแพ็คอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไม่มีเลยมา เอายัง นาน เออ ถ่ายรูปเหรอ
ตอนนี้ก็พากันชื่อเช็คเอาท์ออกแล้วเอาของไปเก็บที่ห้องแม่เอมม่าก่อนก็ตามหาอีเลียนากับเอมม่าเล่นน้ำอยู่
นั่น แมน
กูมาไทยที่น่ะ
จะเอาขึ้นน้ำแล้วยังหาไม่เจอ
บอกได้ว่าบอกกูมาแล้วว่ากูมาซื้อตัวให้มึงแล้วนะ พอเต็มสิบแปดแล้ว
<laughs> โอ้ยเขารู้น่ะเขารู้ยังไงแม่ก็ซื้อให้
ลูกมึงแหม
ทางหุ่นแหละเบิ่งซะก่อน ทางบุญแต่ว่านี่เขาบอกมาหรอกมันเป็นทางเล็กน้อยเธอ เป็นเด็กเล็กนะมันมันตื้นน่ะ ไปก่อนกูจะไปทายก่อนเขาให้ทายอยู่ ไปแล้วคิดว่าไปกับพี่แน่พี่แน่อาจจะห้องเอาน้อง มันสวนทางกับเรานั่นแหละเพราะว่าเขาบ่มีบัตรเด็กเขาออกทางนี้บ่ได้
แต่ห้องแบบนี้เธอก็ชอบใช่ไหมคือชั้นหนึ่งแต่เดินออกสระเลยน่ะคือไม่ได้มีสระ
ก็ก็ชอบก็ชอบขอให้ได้ตรงน้ำตกเสียได้ยินเสียงอ่ะแต่ก็เลือกไม่ได้เลยแต่พูดถึงนะแม่
อืมอืม
ขอให้ได้ยินเสียงน้ำตกนะแม่มองเธอ
ฉันบอกว่ามากปันใดน่ะนะ
เออ
แต่ว่า
เออมองเธอมันก็คือได้อย่างเสียอย่างนั่นแหละ
เออได้อย่างเสียอย่าง
เออมองมึงมันจะเป็นอันบ่ได้ยินเสียงน้ำตกอ่ะเธอดูปลาก็นะ <laughs> นี่จ้าปลาที่แม่เอ็มม่า อ่ามุดเบิงอะทางพุ่นมุดดูทางโน้นน่ะเออทางนี้ก็จะเห็นชัด
โทรโทรขึ้นไปสิคะเธอเอาโทรศัพท์มาหรือเปล่า
เอามา
เราจะไปซื้อกับข้าว
คนขายน่ารักนะ ลูกสาวมันบอก
มากินมาซื้อกับข้าวด้วยจ้า ร้านนี้อร่อยมาก อืมเพิ่งมาเคยซื้อแล้วก็อร่อยซื้อไปกินก่อนไปเดินทางหรือว่าก่อนจะไปทำธุระปะปังจ้ะ
มาซื้อกับข้าวจ้ะซื้อกับข้าวกับไอ้น้อยออกจากเอ่อโรงแรมแล้วก็มาซื้อข้าวอันนี้โรงแรมที่อยู่ เออดอกไม้คืองามแท้น้อย เอายามึงรถตุกๆกับมีใส่ลูกค้ามาเนาะรถตุกๆเนี่ย ใส่ลูกค้ามาปะ คุณมามากรถตุกๆอ๋อเออ
Happy birthday to you. Nobody likes you.
ฮ่า
Happy birthday to you.
หอมแล้วสิลูกตะกด ผัดซีอิ๊วจ้ะ
Happy birthday to you. Nobody likes you. You look like a
Happy birthday.
You, you, you look like a big fat animal.
ก็คือไอ้น้อยเช็คเอาท์ออกแล้วเอาของทุกอย่างมาไว้ห้องแม่เอมม่าเพราะว่าเขาให้เช็คเอาท์ออกเที่ยงเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเอ็มไอ้น้อยจะเดินทางเข้ากรุงเทพวันนี้ประมาณบ่ายสอง
เนี่ยก็มีตำถั่วแซ่บๆตำหอยดองลาบหมู
น้องข้าวว่าแรกเหรอ ข้าวก็ให้พูดเดินครบแล้ว
แล้วก็ปิ้งปลาทูปิ้งไก่ข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็ของแม่มาผัดซีอิ๊ว
คนไทยอีกเหรอ
I dag
ผัดซีอิ๊ว
Laderen min.
อินนะสวัสดสวัสดอัลมินแบบมาแล้ว
Vi fant ledninga, men vi finner ikke laderen.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวป้อน
ดูอีท่าไหนเหรอ อินนะอินนะสวัสดนะ
จ้าลูกจ้า ไป
มึงกับบ้านเนาะกูชวนไปนะกับไป
ก็ว่าก็ว่ากูบ้าอีหลีบ่แม่นมึงอย่าว่ากู
วันนี้เก้าวันที่สิบนะคะ เข้าวันที่เก้าเอาวันที่สิบ
เออ เดี๋ยวฉันจะช่วยจำเธอชอบเออเลอร์คนนี้ว่าเขาคนนี้น้อย
สรุปไอ้น้อยเข้ากรุงเทพชวนแม่เอม่าไปด้วยแม่เอม่าก็ไปน้ำเด้อจ้ะพี่น้องไอ้น้อยเหมารถตู้ก็ไปกับเขาเป็นบ้า
เอ็มมาอีเลียนาอยู่ไหน อ๋ออีเลียนาเราแล้วเหรอ เออโอ้ยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยว เขาเปิดให้ป้าเข็มไม่ได้เปิดให้อีเลียหรอก <laughs> น้าก็เปิดให้ป้าเข็มถ่าย โอ้โหคุณแม่ลูกสาวสวยมาก
สวยมากเลยค่ะผมสภาพผมเผ้านี่ดูไม่จืดเลยค่ะ
ส่วน ส่วนพี่แน่กำลังจะอ้าปากแล้ว
เอามันหลับไปดีตัวเองเนี่ย
จ้าส่วนแม่มาสวยสุดจ้า
เอา ชุดก็สวยคนก็สวย
ไปถ่ายรูป
คนได้สวนภูมิปานนี้ราคามันเปิดแปดแสนกัน
มันจะฟังเสียงเครื่องบินเดียว คือมาอยู่แถวเนี่ยอืม
เออใช่ ตึกตกตั้งตั้งแต่พัทยาจนฮอดกรุงเทพเนาะ
โอ้ยโต๊ะแห้งโต๊ะข้างอืม ใกล้ถึงห้อง
ไข่แหน่บ่แห้งไข่แหน่บ่แห้งตกพ่อแย่
ใกล้ถึงห้องพักที่สุวรรณภูมิแล้วจ้า
ถึงที่พักใหม่ที่กรุงเทพเลยได้จ้าก็คือนั่งรถมาก็จองโรงแรมไปนำเด้อนี่ได้ที่พักแล้วจ้าถูก
ไปอยู่ข้างในบุญก็ได้ตัวลูกนะ น้อยพี่เขาเสร็จแล้วนะรอแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะพี่แป๊บนึงค่ะ
อ่ะขอบคุณมากค่ะ ไปไป
ปะ
กระเป๋า
ใครจะเอาอะไรไปมั่ง ก็เอาออกแล้วไหมเขาชิได้กลับมาอีกอยู่
อันนี้ไอ้น้อยก็ช่วยลูกแพ็คของค่ะช่วยพี่แนะพี่อ้วนแพ็คของเพราะว่าจะเดินทางกลับนอร์เวย์วันนี้
แล้วเราแถวนี้แหละ
ยามึงกับมีพักออร์แกนิกน้อยถึกใจมึงเลยนี่กินสลัดก่อนกลับนี่ นี่
กูเห็นแต่รถเลี้ยวมาจอด
Wow.
อืม
It's Jenny. Lisa.
ฝนตกแต่ก็เอาคักเนาะบ้านเขาเนาะ
Jenny.
อันนี้จะไปช้อปปิ้งที่แพลตินัมประตูน้ำกันก่อนจ้ะเพราะว่าสาวๆอยากไปเที่ยวพี่แนะพี่อ้วนก็อยากจะไปช็อปไปซื้อของก่อนกลับนอร์เวย์จ้ะก็มานั่งรถไฟเอ่อรถไฟ บี ที เอส นะจ้ะ เนี่ยก็มาขึ้นพาเด็กน้อยมาดูรถไฟ รถไฟหอยฟ้าลอยฟ้าที่เมืองไทยน้ำจ้ะ
เข้าไปทางไหนออยเข้าไปทางไหน จับลูกจับจับ จับสีเหลืองๆอ่ะ
ทีนี้ก็แยกย้ายกันแล้วนะ แม่เอมม่าพาพี่อ้วนกับอิเลียนากับน้องออยเอมม่ามาซื้อเครื่องสำอางเขาบอกว่ายี่ห้อนี้ที่นอร์เวย์ อ่าไม่มีมาสั่นก็เลยมาหาหล่อซื้อนี่จ้ะส่วนไอ้น้อยพาพี่แนะไปดูของที่พี่แนะอยากได้จ้ะ เออส่วนอันเนี้ยอิเลียนานับ อ่า เบราว์เซอร์อิเลียนาอยากได้เบราว์เซอร์ราคาพันกว่า แต่ว่ามานับดูตังค์ตัวเองแล้วมีมีสองร้อยพอดีจ้ะพี่น้องสองร้อยบาทนะแต่ราคาเบราว์เซอร์นั้น บอนเซอร์นั่นพันสามร้อยกว่า <laughs> อันนี้พี่อ้วนจ่ายตังค์แล้วจ้ะส่วนพี่ออยได้เครื่องสำอางอันตัวหลอดกระจิตลิตพันกว่านี่แหละจ่าย ทีนี้ก็เสร็จแม่เอมม่าเสร็จธุระมานั่งรอไอ้น้อยที่ อ่ารถไฟ บี ที เอส แล้วก็ซื้อปลาเผาไปกินจ้ะเดี๋ยวไอ้น้อยก็จะนั่งตุ๊กตุ๊กมาจ้ะหรือว่าแท็กซี่เออแท็กซี่มาจ้ะ
ไป ขึ้นบนพี่อ้วน ขึ้นบนเหรอ อุ๊บปะ
ไอ้น้อยมาแล้วก็พากันขึ้น บี ที เอส กลับบ้านจ้า
บ่ไปเนาะนั่งบ่ไป
เพราะว่าถ้าจะนั่งแท็กซี่ไปก็ไม่ได้มันไกลมันแพงจ้ะ เด็กน้อยก็ได้เรียนรู้การนั่งรถไฟที่เมืองไทยนั่นแหละจ้ะแม่มาคือกันไม่ไม่ได้นั่ง บี ที เอส มาหลายปีแล้ว ถึงห้องแล้วไอ้น้อยก็มาจัดเสื้อผ้าต่อเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง อืมจัดเสื้อผ้าต่อให้ลูกให้เต้าคือเก่าจ้ะ นานส่วนอิเลียนาก็ปวดหูอิเลียนาไม่สบายจ้ะ อันนี้พี่ออยนั่งรอตรงนี้จะไปส่งเด็กๆขึ้นรถตู้แล้วจ้ะ รถตู้เขาจะไอ้น้อยจะไปส่งลูกที่สนามบินแล้ว ส่วนแม่มาไม่ได้ไปจ้ะเพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก
โอเคนะคะ พี่อ้วนพี่แนะ ปลอดภัยนะจ๊ะ นี่ค่ะ จ้า
Bye, Diana.
ยอ อันไอ้น้อยไปส่งลูกขึ้นเครื่องเลยได้จ้ะส่งพี่แน่กับพี่อ้วนแม่มารออยู่ห้อง สั่งแมคโดนัลล์มาให้เด็กกินแล้วก็ซื้อปลาเผามาตัวนึงแต่พอแม่เอม่าขึ้นมา ลูกสาวพี่อ๋อยกินเกลือเบิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาไว้ให้แม่เลย หำแปะซะหำเมี่ยงเอาไว้อยู่โอ้เอาไว้ให้แม่อยู่ว่าซั่น ใส่มันดู ใส่ห้าร้อยหน่อยเด้บ่มันลืมติ อืม ให้ทิปกับเจ้าหกสิบกว่าบาทนะบ่ได้ให้หลาย อืมแซ่บติ นั่งกินดีๆ รอว่าไอ้น้อยจะกลับมากี่โมงอะจ้ะ แม่มาอยากไปส่งหลานที่สนามบินเหมือนกันส่งพี่อ้วนกับพี่แนะแต่ว่า เมื่อยคักเมื่อยแน่จ้ะ อันนี้เมื่อคืนนี่ตื่นนอนกันเลยได้จ้ะพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็ตลกตลกตลกเพราะอะไร <laughs> ที่แรกว่าทำไมเอ้าแม่มาทำไมมาโผล่ที่แบงคอกที่กรุงเทพมันบอกจ้ะที่แรกก็คืออยู่พัทยาเออไม่ใช่พัทยาอยู่จอมเทียนเนาะจ้ะเนาะเมื่อเมื่อวานเนี่ย อ่าแล้วทีนี้ไอ้น้อยอ่ะจะมาส่งลูกสาวส่งพี่เนะพี่อ้วน ขึ้นเครื่องกลับนอร์เวย์ของเมื่อวานนี้จ้ะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้วันที่เก้าเนาะจ้ะบัดนี้ไอ้น้อยเลยส่วนว่าไปน้ำกันบอว่าสั่นไปไปน้ำกันไปกรุงเทพด้วยกันแม่แม่มาก็คือเหนื่อยไม่อยากมาบอบอบอไม่ไปไม่ไปยังไงก็ไม่ไปฉันเหนื่อยฉันจะอยู่ห้องแล้วก็อาบน้ำแบบว่าใส่บิกินี่อาบน้ำเล่นเล่นเล่นน้ำที่ ก็ก็ก็จะเรียกว่าคอนโดก็ได้โรงแรมก็ได้เพราะแต่ที่จริงมันเป็นคอนโดเลยแต่ว่าแม่เอมาชอบสระว่ายน้ำก็สวยก็เลยชอบเรียกว่าคอนโดเนาะเออเรียกว่าโรงแรมเนาะจ้ะนั่นแหละทีนี้ไปไปมาถามน้องออยน้องออยก็เลยบอกว่าอยากมาอยากมาช้อปปิ้งที่ อ่าแพลตินัมประตูน้ำอย่างแถวนั้นแหละจ้ะพี่น้องก็เลยนะว่าไปไปไปน้ำกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายค่าห้องให้แม่มาบอกว่าโอ้จ่ายค่าห้องให้ก็ไม่ไปค่ะเหนื่อยมากอยากอยู่อยากอยู่ห้องชิวๆรอแม่จากบ้านนอกจากเมืองกาญมาหาจะมาคิดจังไหนบัดนี้น้องออยว่าอยากมาก็เลยมามาแล้วก็เลยนอนไอ้ห้องไอ้น้อยก็เลยออกค่าห้องให้ค่าห้องก็ถูกถูกเพราะแม่มาบอกว่าเอาถูกๆนะก็คือเราแค่นอนอย่างเดียวหลังจากนั้นกลางวันเราช้อปปิ้งแล้วก็มานอนอย่างเดียวเฉยๆอยู่สั้นทีนี้ไอ้น้อยก็เลยเอาสองห้องเอาสองห้องชั้นเดียวกันแต่ใกล้ๆกันไม่ติดกันจ้ะเพราะว่ามันไม่ว่างเนาะ อ่าแล้วทีนี้อีเลนาก็เลยอ่า อีเลนาก็เลยไม่สบายพี่น้องไม่สบายก็คือได้ไปหาหมอเพราะว่าน้ำเข้าหูแล้วหูอื้อมันอักเสบเนี่ยแล้วทีนี้แม่มาก็เลยไม่ได้ไปส่งหลานเอ่อที่สนามบินเพราะว่าเมื่อยน้ำไอ้น้อยก็เหมารถตู้อีกมีแต่เมากับเมาพี่น้องเหมารถตู้ไปส่งพี่แนะพี่อ้วนที่สนามบินส่งเสร็จแล้วก็พาพาอีเลนาไปหาหมอเพราะว่าเจ็บหูอีเลนาก็หน้าหน้าบูดหน้าบึ้งเนาะและหลังจากนั้นก็เลยได้นอนโรงพยาบาลถ้าเจ้าคิดเบิงได้นอนโรงพยาบาลก็เลยเป็นอาว่าห้องนั้นก็เช่าเช่าทิ้งเฉยๆคืนหนึ่งห้องของไอ้น้อยนะมีแต่ของถ้ารู้ว่าอีเลนาจะได้ไปหาหมอแล้วนอนโรงพยาบาลก็จะไม่เช่าเช่าแค่ห้องเดียวหกร้อยห้าสิบไอ้น้อยว่าไม่เป็นไรหรอกหกร้อยกว่าเองว่าซ่านเมียโรเบิร์ตว่าหกร้อยกว่าเองไม่เป็นไรแล้วก็ก็เท่ากับว่าห้องที่แม่เอม่าพักอยู่จอมเทียนเนาะจ้ะคืนหนึ่งก็ คืนหนึ่งก็ประมาณ พันกว่านี่แหละพี่น้องพันแปดบอกว่าอืมถ้าเป็นเป็นเงินบาทก็ประมาณพันแปดร้อยบาทเนาะก็คือเท่ากับว่าเช่าไว้ฟรีของของเมื่อวานนี้จ้ะก็คือไม่มีใครอยู่เลยแม่มาก็โทรไปหาญาติเนาะก็คือญาติทำงานที่ระยองก็เสียดายไม่อยากให้แบบ ห้องมันอยู่ฟรีๆนะพี่น้องคือคือห้องมันอยู่เฉยๆนะอยากให้ญาติมานอนแล้วก็พาลูกเขาไปเล่นน้ำพอดีญาติก็ไม่ว่างเขาทำงานก็เสียดายมากๆนะก็เท่ากับว่าเช่าค่าโรงแรมทิ้งไปที่พัทยาคืนหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามานี่นั่นแหละจ้ะปัจจุบันกับแม่เอมม่าก็คือตื่นเช้ามาก็อาบน้ำอะไรแล้วเพราะมันไม่มีอาหารเช้ามันก็ถูกเนาะเข้าใจเขาก็คือราคานี่โอเคแต่ว่าแค่มันรำคาญเสียงเครื่องบินเนาะจ้ะพี่น้องก็เข้าใจมันใกล้สุวรรณภูมิเนาะได้จ้ะพี่น้องวันนี้แม่เอมม่าก็จะได้เช็คเอาออกสักพักหนึ่งก่อน อ่าคลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วนะจ๊ะคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ขอบคุณทุกการรับชมหลายๆที่จะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย โอ้ย บ๊ายบายให้หน่อยจ้าสาวๆสาวๆรอเช็คเอาท์จ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อน
เอาเดี๋ยวก่อนมาฉันเอาเร็วๆเร็วๆ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพบกับพบกับแม่มาคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้ห้องดูห้องกันจ้ะ นี่ แม่มาว่าจะลงไปขอถ่ายดอกบัวเขามันมีสี่ชั้นแม่มาอยู่ชั้นสามขนาดลาคลิปไปแล้วแต่อยากพูดต่อเนี่ยไปดูนกหางนกยุงเยอะๆแล้วก็ดอกบัว ก็จะเป็นประมาณนี้โซนนอกเขาจะมีผักออร์แกนิกด้วยนะจ๊ะเนี่ยผักออร์แกนิกเนี่ยไม่มีเวลาลงไปถ่ายเลย บ๊ายบายอีกรอบจ้ะ